ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย รอบปกติและ วี ไอ พี ของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด หก เจาะ หกศูนย์ หกสอง และ หกสาม เม็ดเดียว หกเจ็ด ชุด สาม ตัว เก้าหกเจ็ด สามหกสอง และ แปดหกศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ